สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าเป็นพระพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ขอบร่างฟันหนูนะครับ เป็นองค์ที่กล่าวขานกัน มากนะครับ เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ องค์นี้ดูเนื้อนี่จัดจ้านมากนะครับ ดูเนื้อ ก็จะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกดู ขาวนมข้นนี่นะครับ เป็นองค์ ที่หาดูยากนะ องค์ดังในตำนานนะครับ เป็นสมเด็จคนดังนะเพื่อนๆลองเสิร์ชหาดูนะ สมเด็จขอบร่างฟันหนูคนดังนะก็จะขึ้นมาให้ดูเลยนะ เนี่ยแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ เพื่อนๆ ดูการแตก ดูการแตก เนี่ยเพื่อนๆดูการแตกดูการปริออกของท่านนะครับ หาดูหาชมยากนะครับ แล้วก็มาดู ตรงเม็ดพระธาตุเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเม็ดพระธาตุ รอบ โบราณท่านว่านะครับเนี่ย เห็นไหมครับรอบขอบ เราก็จะเห็นเป็น เม็ด แล้วก็เป็น หลุมเป็นบ่อเล็กๆรอบขอบนี้นะ เห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ ความงามที่เป็นธรรมชาติ เนื้อนี่ใส ดูร่องรอยการแตกของท่านนะครับในการปริการแตก สวยงามนะครับปริแตก นี่เห็นไหมครับนี่ เราก็จะเห็นเม็ดพระธาตุ เม็ดนี้สวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยต่างๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้ว ในช่องนี้แหละครับ เพื่อนสมาชิก มีเวลาก็ลองเข้าไปเซิร์ชดูได้นะ พ่อใหญ่มหากล่าวไว้ หลายคลิปหลายตอนด้วยกันนะครับ เนี่ย ถือว่าคลาสสิกมากนะครับในเม็ดนี้ เรามาดูตรง ขอบล่าง ฟันหนูตรงนี้นะครับที่เป็นเหมือนกับ ฟันหนูออกมาแต่ว่าของพ่อใหญ่มหาองค์เนี้ยที่คลาสสิกก็คือเป็น ตรงฟันหนูเนี่ยเป็นเม็ด เหล็กไหลนะเพื่อนๆเนี่ย ที่ว่าคลาสสิกกว่าทุกองค์นะ ขอบล่างฟันหนูเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับฟันหนูในชะแงงออกมาตรงนี้แต่ว่าของพ่อใหญ่มหานี่ไม่มีลักษณะฟันหนูเลือนลางแต่ว่ามีเหมือนกับเป็น เม็ดเหล็กไหลนะ ชะแงงออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ความงาม คลาสสิกมากบอกเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดู ด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังในความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ธรรมชาติแบบ งามมากนะครับ หาดูหาชม หาดูหาชม ลำบาก ถ้าเรา ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับนี่เพื่อนๆสมาชิกดู เม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ความงาม เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เนื้อนี่ฉ่ำนวลดูสิครับ เม็ด เนี่ยเม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะครับ งามมากนะครับเม็ดพระธาตุเม็ดนี้ ความงาม ดูร่องรอยการปริการแตกตรงนี้นะครับ ปริแตกเยอะนะ เห็นไหมครับนี่ รอยปริรอยแตก งดงามนะครับ เราดูทุกจุดนะครับนี่เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ โบราณท่านว่าเนื้อบอบช้ำ ผิวบอบช้ำตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับนี่คือด้านหลังมาดูด้านข้าง ดูด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ เนื้อนี่แตก เรียกว่าบ่อน้ำตานะ เนื้อนี่แตกปริออกเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เหมือนเม็ดข้าวอยู่ด้านในนะครับเนี่ย เรียกว่าบ่อน้ำตานะครับ งดงาม เป็นธรรมชาตินะ งดงามแล้วก็เป็นธรรมชาติ ความฉ่ำ เห็นไหมครับเนี่ย ความงามของท่านนะ ดูแล้วนี่คลาสสิกมากนะ เพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับนี่ เม็ดเหล็กไหลไฟดำในเม็ดพระธาตุ เม็ดเหล็กไหลไฟดำเม็ดพระธาตุบ่อน้ำตา เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ